สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมิ้นจะพาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลที่สามารถปลูกในร่มหรือว่าในบริเวณบ้านนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีความเชื่อว่าบ้านไหนที่ปลูกไม้มงคลในบ้านก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องโชคลาภบารมีหน้าที่การงานค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็ยังช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะคะเพื่อนๆไม้มงคลที่สามารถปลูกในร่มหรือว่าในบริเวณบ้านนะคะ ก็จะมีต้นเงินไหลมาค่ะ ต้นเงินไหลมานั้นเขาเป็นไม้มงคลที่สามารถปลูกในร่ม เป็นไม้เลื้อยมีเถายาวค่ะ ปลายใบเรียวแหลม ช่วยส่งเสริมในเรื่องความมั่นคง ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาตามชื่อของไม้มงคลเลยนะคะเพื่อนๆการปลูกและการดูแลต้นเงินไหลมานั้นนะคะเพื่อนๆ สามารถปลูกได้ด้วยการปักชำค่ะ ใช้ไม้หลักหุ้มกับมะพร้าวปักไว้ตรงกลางกระถางค่ะ เพื่อที่จะให้รากของเขานั้นมายึดเกาะ เขาก็จะชอบดินร่วน แสงแดดรำไร และควรรดน้ำเขาอย่างสม่ำเสมอค่ะ ต่อมาก็จะเป็นต้นเสน่ห์จันแดงหรือว่าว่านเสน่ห์จันทร์ค่ะ เขาเป็นไม้ล้มลุกลำต้นตรง มีหัวใต้ดิน ใบของเขาก็จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจค่ะ ปลายใบแหลม ก้านใบมีสีแดงอมเขียว แต่ถ้าใครเลี้ยงดูต้นเสน่ห์จันดีนะคะเพื่อนๆ ลำต้นของเขาก็จะมีสีแดงเลือดหมูตลอดทั้งก้านเลยค่ะ ตามความเชื่อนั้นบ้านไหนที่ปลูกต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มพูนความเมตตามหานิยม ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายค่ะส่วนวิธีการปลูกและการดูแลต้นเสน่ห์จันแดงนั้นนะคะ สามารถปลูกด้วยการแตกหน่อค่ะ เขาจะชอบดินร่วนปนดินทราย ชอบแสงแดดที่รำไร และชอบน้ำมากค่ะ ควรรดน้ำเขาสม่ำเสมอทั้งเช้าและเย็นได้ค่ะ ไม้มงคลต่อมาก็จะเป็นต้นรวยไม่เลิกค่ะ มีลำต้นอยู่ใต้ดิน ใบเป็นแผ่นยาวหนานุ่มหน้าใบเขาก็จะมีจุดด่างสีเขียวเข้มตลอดทั้งใบค่ะ มีดอกเป็นสีขาวแทงก้านออกมาจากพุ่ม เขาก็จะเป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภ ค้าขายดี มั่นคงร่ำรวยค่ะ ถ้าสามารถปลูกต้นรวยไม่เลิกให้ออกดอกได้ตลอดทั้งปีนะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ที่ปลูกนั้นรวยตลอดไปตามชื่อของไม้มงคลเลยค่ะ วิธีการปลูกและดูแลต้นรวยไม่เลิกนั้นนะคะ ก็สามารถปลูกได้ด้วยการแตกหน่อหรือว่าจะปักชำลงดินก็ได้ค่ะ ดินที่ใช้ปลูกนั้นก็จะเป็นดินร่วน ส่วนการรดน้ำเขาควรรดวันละครั้งก็พอค่ะ เขาก็จะชอบแสงแดดที่ลำไร ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะเพื่อนๆ ถ้าโดนแดดโดยตรงก็จะทำให้ใบเหี่ยวเฉาได้ค่ะ ไม้มงคลชนิดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นต้นกวักมรกตค่ะ ใบของเขาก็จะมีสีเขียวเข้มเป็นเงา เป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภช่วยเสริมสิริมงคลนะคะเพื่อนๆ ช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านค่ะ และหากใครที่สามารถปลูกต้นกวักมรกตให้ออกดอกได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาค่ะ นับได้ว่าเป็นไม้มงคลที่ส่งเสริมในเรื่องโชคลาภนั่นเองนะคะ วิธีการปลูกและการดูแลต้นกวักมรกตนั้นนะคะ เนื่องจากว่าเขามีหัวอยู่ใต้ดิน ก้านใบอวบน้ำ ทำให้แตกกอได้ง่ายค่ะ เราจึงปลูกเขาด้วยการแยกหัวหรือว่าจะตัดก้านเล็กน้อยแช่ให้เกิดราก แล้วค่อยนำเขามาปลูกลงในกระถางดินค่ะ เนื่องจากว่าต้นกวักมรกตนั้นเขาชอบน้ำน้อยนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกเราจึงใช้ดินร่วนค่ะ ชอบแสงแดดที่ลำไร เพื่อการเจริญงอกงามได้ดีนะคะ เราสามารถใส่ปุ๋ยละลายน้ำลดเดือนละครั้งก็พอค่ะ การปลูกไม้มงคลในที่ร่มหรือว่าในบริเวณอาคารบ้านเรือนนะคะเพื่อนๆ ข้อดีของเขาก็คือสามารถใช้พื้นที่ในการปลูกน้อยดูแลง่ายค่ะ หากเพื่อนๆที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลเพื่อที่จะปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ มิ้นหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยเช่นกันค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ